สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดที่ หกจุดห้า นะคะ จะเป็นในเรื่องของปฏิกิริยาเคมีหลายขั้นตอนนะคะ การรวมสมการแล้วก็การคำนวณสารในปฏิกิริยาเคมีหลายขั้นตอนเนาะ ซึ่งสิ่งที่นักเรียนต้องทำได้หลักๆ ก็จะเป็นในเรื่องของการดุลสมการ การรวมสมการสอง อย่างน้อยสองสมการเข้าด้วยกัน แล้วก็การคำนวณสาร ซึ่งถ้านักเรียนรวมสมการได้แล้วค่ะ การคำนวณสารเนี่ยใช้ทักษะใช้วิธีการเดิมจากบทก่อนๆ เรื่องก่อนๆที่นักเรียนเรียนมานะคะ ดังนั้นลองมาดูกันเลย ข้อแรก ข้อหนึ่งนะคะ เขาให้ดุลสมการของปฏิกิริยาเคมีย่อย เขียน แล้วก็ดุลสมการของปฏิกิริยาเคมีรวม พูดง่ายๆ คือต้องดุลสมการของปฏิกิริยาย่อยก่อน แล้วก็เขียนสมการของปฏิกิริยารวม ถ้าสมการย่อยดุลแล้ว รวมกันได้เลย ไม่ต้องดุลใหม่นะคะ ถือว่าดุลไว้แล้วนะ หลักการก็คือเราจะต้องหาตัวร่วมของปฏิกิริยาย่อยให้ได้ก่อน แล้วก็ทำให้จำนวนโมลของตัวร่วมตรงนั้นนะเท่ากัน แล้วเราค่อยรวมสมการนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง มาดูเลย ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวที่เป็นตัวร่วมคืออะไร ตัวที่เป็นตัวร่วมคือไดไนโตรเจนไดออกไซด์เนาะ คือตัวนี้กับตัวนี้นะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งตื่นเต้นดีใจตัดเลยนะ อย่าลืมดูสมการก่อน สมการที่หนึ่งนะคะ ปฏิกิริยาที่หนึ่ง ไนโตรเจนมีสอง ตัวนี้มีหนึ่ง ออกซิเจนมีสอง ข้างหน้ามีหนึ่ง เราก็เลยดุลโดยการใส่สองข้างหน้า เช็คอีกทีค่ะ สองไนโตรเจน เช็ค สองออกซิเจน เช็ค โอเค สมการที่หนึ่ง ปฏิกิริยาที่หนึ่ง ดุลแล้วเรียบร้อย ต่อไปปฏิกิริยาที่สองค่ะ ไนโตรเจนมีสอง นักเรียนดุลไปเลยตามหลักการที่มันควรจะเป็น ถ้าเลขที่ใส่แล้วมัน มันไม่ตรง มัน มันไม่พอดี นักเรียนค่อยปรับเลขไปเรื่อยๆ นะคะ ไนโตรเจนเป็นสอง นักเรียนก็ใส่สอง พอใส่สองไปปุ๊บ ตรงนี้ออกซิเจน รวมตรงเนี้ยเป็นสี่ถูกไหม แล้วก็เช็คข้างหน้า สอง บวกสอง เป็นสี่พอดี แสดงว่าออกซิเจนตรงนี้ไม่ได้ต้องปรับ ไม่ต้องดุลอะไร ก็ครบนะคะ ดังนั้นอ่ะสังเกตว่าตอนนี้ตัวร่วมอะค่ะ มันเท่ากันอยู่แล้ว จำนวนโมลมันเท่ากันอยู่แล้ว สามารถตัดได้เลย ตัดตัวร่วมปุ๊บปุ๊บ ปฏิกิริยารวม เอาฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามาเขียนรวมกัน ก็จะได้เป็น สอง เอ็น โอ ที่เป็นแก๊ส บวกออกซิเจน ที่เป็นแก๊ส ได้ผลิตภัณฑ์เป็น สอง เอ็น โอ สอง ที่เป็นแก๊ส จบ ข้อง่ายนะคะ หลอกให้ตายใจไปก่อนนะ ต่อไปข้อสอง ปฏิกิริยาข้อสองนะคะ อ่ะ ถ้านักเรียนยังไม่ดูตัวร่วมก็ได้นะ ถ้ายังไม่ดูตัวร่วมก็ดูในสมการย่อยไปก่อน ดุลเสร็จแล้วค่อยมาดูตัวร่วมทีเดียว ค่อยเช็คทีเดียวก็ได้นะคะ สมการที่สอง ไนโตรเจนห้อยสอง ออกซิเจนห้อยสอง ตัวนี้มีหนึ่งทั้งคู่ ไนโตรเจนแล้วก็ออกซิเจนเป็นหนึ่งทั้งคู่ ดังนั้นใส่สองข้างหน้า ต่อไป ตัวนี้ ตัวนี้ไนโตรเจนเป็นหนึ่ง ออกซิเจนเป็นหนึ่ง คลอรีนเป็นสอง ไนโตรเจน ออกซิเจนเป็นหนึ่ง แต่คลอรีนเป็นหนึ่ง ดังนั้นต้องทำให้คลอรีนเป็นสอง ทำให้คลอรีนเป็นสองโดยการเติมสองข้างหน้า ตรงเนี้ยเราเติมเพื่อต้องการดุลไข่ เพื่อต้องการดุลคลอรีนถูกไหม แต่พอดุลคลอรีนปุ๊บ ไนโตรเจนกับออกซิเจนเป็นสอง อ้าว ซึ่งตรงนี้มันเป็นหนึ่ง เราก็ใส่สองไปด้วย ให้มัน ให้มันเท่ากันนะคะ ไนโตรเจนสอง โอเค ออกซิเจนสอง โอเค คลอรีนสอง โอเค ดูตัวร่วมค่ะ ตัวร่วมของตัวนี้ก็คือ ไนโตรเจนอะไร ไนโตรเจนมอนอกไซด์เนาะ ซึ่งบังเอิญเลขดุลสมการมันเป็นสองเท่ากันอยู่แล้ว สามารถตัดได้เลย ตัด ตัด นะคะ ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็น เออ ปฏิกิริยารวมก็จะเป็น ไนโตรเจน แก๊สไนโตรเจน บวกออกซิเจน บวกคลอรีน ได้เป็น สอง เอ็น โอ ซี แอล แก๊ส นะคะ คลอรีนตรงนี้ก็เป็นแก๊ส นะคะ โอเค ต่อไป ปฏิกิริยาที่สาม เอ้ย ข้อสาม ข้อสามนะคะ ดุลสมการเหมือนเดิม โซเดียมสอง อันนี้เป็นหนึ่ง ก็ใส่สอง ออกซิเจน ห้อยสอง อันนี้เป็นสองอยู่แล้ว โอเค จบ ต่อไปปฏิกิริยาที่หก โซเดียม อันนี้เป็นหนึ่ง อันนี้เป็นสอง ใส่สองข้างหน้า ออกซิเจน ตรงนี้เป็นสอง แต่ตรงนี้เป็นหนึ่ง ตัวข้างหลังเป็นหนึ่ง ดังนั้น ต้องใส่สองที่ตัวข้างหลัง เพื่อให้ออกซิเจนเป็นสองเท่ากับตัวนี้ บังเอิญใส่สองตัวเนี้ย เราต้องการดุลให้ออกซิเจนถูกไหม มันส่งผลให้โซเดียมเปลี่ยนด้วย โซเดียมกลายเป็นสี่ ดังนั้นเมื่อโซเดียมเปลี่ยนเป็นสี่ ตรงนี้นักเรียนก็ต้องใส่ให้กลายเป็นสี่ด้วย นะคะ โอเคไหม ต่อไป เช็คตัวร่วมค่ะ ตัวร่วมตัวนี้คือโซเดียมเนาะ ซึ่งตอนนี้เท่ากันหรือยัง ตอนนี้ยังไม่เท่า ครูขอใส่เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สองเนาะ โซเดียมตัวนี้กับตัวนี้ยังไม่เท่ากัน เราต้องเอาสมการที่หนึ่งมาคูณอะไรก่อน นำสมการที่หนึ่งมาคูณสอง สมการที่หนึ่งนะคะ นำมาคูณสอง ก็จะได้เป็น สอง เอ็น เอ สอง โอ แล้วก็จะได้เป็น ซี เอ็น เอ บวก สอง ออกซิเจนแก๊ส นะคะ โอเค ทีนี้เท่ากันหรือยัง สี่โซเดียม ทีนี้เราก็จะไม่สนใจสมการที่หนึ่งแล้วถูกไหม เพราะว่าสมการที่หนึ่งเราอะแปลงร่างมาเป็นสมการที่สามแล้ว โอเค นะคะ ตัดตัวร่วมที่เหมือนกันได้แล้ว ตัด ตัด นะคะ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็น ก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็น สอง เอ็น เอ สอง โอ โซลิด บวก ออกซิเจน ที่เป็นแก๊ส แล้วก็จะได้เป็น สอง เอ็น เอ สอง โอ ที่เป็นโซลิด บวก สอง ออกซิเจน ที่เป็นแก๊ส อืม ครูเขียนอะไรผิดไหม ครูเขียนผิดเนอะ ตรงนี้ที่ครูดุลมา อันนี้เป็น เอ็น เอ สอง โอ สอง เนาะ เอ็น เอ สอง โอ สอง มันคนละตัวกันนะ เพราะถ้าสมมุติว่าตัวหน้ากับตัวหลังมันเป็นตัวเดียวกัน ครูต้องจัดการให้มันเหลืออยู่ฝั่งเดียว ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะ มันคนละตัวกันนะคะ สอง เอ็น เอ สอง โอ สอง ที่เป็นโซลิด นะคะ ตัวนี้เป็น สอง เอ็น เอ สอง โอ โอเค ทีนี้ตัวที่เหมือนกันคือใคร คือออกซิเจน ออกซิเจนให้ย้ายไปฝั่งที่มากที่สุด เอาไปลบกันธรรมดาได้เลย ตรงนี้เหมือนเป็นออกซิเจนเฉยๆ มีค่าเหมือนเป็นหนึ่ง อันนี้สองออกซิเจนมีค่าเหมือนเป็นสองนะคะ หนึ่งน้อย หนึ่งน้อยกว่าสองก็ย้าย ย้ายบวก อันนี้เป็นสมการคณิตศาสตร์จริงๆนะ อันนี้มันบวกออกซิเจนอยู่ใช่ไหม ก็ย้ายเป็นลบหนึ่งออกซิเจนนะคะ ก็จะได้เหลือกลายเป็น สอง เอ็น เอ สอง โอ สอง โซลิด สอง เอ็น เอ สอง โอ solid เหมือนกันบวกออกซิเจนที่เป็นแก๊สนะคะไอตัวนี้ตัวนี้เอาไปลบกันนะ เนี่ย นะคะเอาไปจัดการกันเหลือเท่านี้ โอเคต่อไป สมการที่สี่ดุลสมการเช็คสมการก่อนแล้วดุลสมการคาร์บอนมอนอกไซด์แก๊สไฮโดรเจนแล้วก็ตัวนี้นะคะเวลาดุลเช็คคาร์บอนหนึ่งคาร์บอนหนึ่งออกซิเจนหนึ่งออกซิเจนหนึ่งไฮโดรเจนสี่นะคะอันนี้เราดูรวมได้เลยนะสามบวกหนึ่งตรงนี้เป็นสี่นะคะอันนี้ก็ใส่สอง ต่อไปสมการที่สองคาร์บอนหนึ่งคาร์บอนหนึ่งอ่ะอันนี้คาร์บอนสองนะอันนี้คาร์บอนหนึ่งดังนั้นใส่สองข้างหน้า ใส่สองข้างหน้าปุ๊บค่ะออกซิเจนตรงนี้สองออกซิเจนตรงนี้สองโอเคแล้วนะคะทีนี้ตัวร่วมของตัวนี้คืออะไรอันนี้สลับฝั่งบ้างอันนี้กลายเป็นตัวข้างหน้าอันนี้เป็นตัวข้างหลัง ทันไหมมันไม่จำเป็นที่สมการบนต้องเป็นข้างหลังสมการต่อไปต้องเป็นข้างหน้านะในการเขียนสมการมันจะเอาสมการไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังก็ได้แต่ถ้าสมการหนึ่งเป็นสารตั้งต้นอีกสมการหนึ่งต้องเป็นผลิตภัณฑ์แค่นั้นเองนะคะเท่ากันหรือยังยังไม่เท่าขออนุญาตกำหนดเลข ชื่อสมการ นะคะเอาสมการที่หนึ่งไปทำอะไร สมการที่หนึ่งไปคูณสองก็จะได้เป็น สอง ซี โอ สองอยู่สองดั้งเดิมที่เราดุลมาก็จะกลายเป็นสี่ไฮโดรเจน นะคะแล้วก็จะเป็น สอง ซี เอช สาม โอ เอช นะคะอันนี้เป็นสมการที่สาม ตัดอะไรตัดสมการที่หนึ่งตอนนี้เราพิจารณาสมการที่สองกับสมการที่สามนะโดยมีตัวร่วมคือคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะตัด ตัดตัดดังนั้นสมการรวมก็จะเป็น คาร์บอนไดออกไซด์บวกคาร์บอนที่เป็น solid บวกสี่ไฮโดรเจนที่เป็นแก๊ส ได้เป็น สอง ซี เอช สาม โอ เอช ที่เป็นแก๊สมีตัวไหนซ้ำกันไหม มีตัวไหนซ้ำกันที่ต้องตัดไหม ไม่ต้องนะอันนี้โอเคแล้วจบนะคะ ต่อไปข้อห้าข้อห้ามีสามสมการค่อยๆดูทีละสมการค่อยๆตัดไปทีละสมการแล้วเอามารวมกันนะคะตัวนี้ อดุลสมการก่อนดุลทั้งสามสมการก่อนละกันนะคะไฮโดรเจนหนึ่งไฮโดรเจนหนึ่งออกซิเจนสองออกซิเจนสองโบรมีนหนึ่งโบรมีนหนึ่งสมการที่หนึ่งตรงนี้ดุลแล้วโอเค สมการที่หนึ่งสวยมากเวอร์ดุลแล้วสมการที่สองไฮโดรเจนสองอันนี้มีหนึ่ง ใส่สอง ออกซิเจนสองอันนี้เป็นสองแล้วโบรมีนสองอันนี้เป็นสองแล้วโอเคสมการที่สองดุลเรียบร้อย ต่อไปสมการที่สาม ไฮโดรเจนสองอันนี้สอง ออกซิเจนหนึ่ง หนึ่ง โบรมีนสอง อันนี้สองโอเคสมการที่สามดุลแล้วสวย ต่อไปนักเรียนค่อยๆดูตัวร่วมทีละอันเราค่อยๆรวม คือถ้านักเรียนคล่องแล้วอะนักเรียนสามารถรวมสามอันได้เนาะแต่อันนี้ครูขอสอนไปทีละประเด็นละกันดูสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองสิ่งที่หน้าตาเหมือนกันก็คือตัวนี้ ถูกไหม อ่ะ ดังนั้นหนึ่งกับสองรวมกัน หนึ่งกับสอง หนึ่งบวกสองรวมกันเหลือเป็นอะไร ตัวนี้เราตัด ตัวนี้เราตัด นะคะ เหลือเป็น เอช บี อาร์ กับ เอช บี อาร์ รวมกันเป็นสองตัวถูกไหม อยู่ฝั่งเดียวกันตัดกันไม่ได้นะ ตัวที่จะตัดกันคือกรณีเนี้ยที่มันตัดกันได้เพราะตรงนี้รวมเป็นฝั่งหนึ่ง รวมเป็นฝั่งหนึ่ง เวลามันบวกกันอะรวมเป็นฝั่งหนึ่ง แล้วสิ่งที่เหมือนกันอยู่คนละฝั่งกันตัดกันได้ แต่ถ้าตรงเนี้ยรวมกันอยู่ฝั่งหนึ่งรวมกันอยู่ฝั่งหนึ่ง อันนี้สิ่งที่เหมือนกันอยู่ฝั่งเดียวกันเป็นการเพิ่มจำนวน เพิ่มโมลถูกไหม ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสอง เอช บี อาร์ ที่เป็นแก๊สนะคะ บวกออกซิเจนที่เป็นแก๊สนะคะ แล้วก็จะได้มาเป็นสอง เอช โอ บี อาร์ ที่เป็นแก๊ส ต่อไปเช็คกับสมการที่สาม เช็คกับสมการที่สาม มีอะไรที่อยู่คนละฝั่งกันที่มันน่าสนใจ น่าตัดทิ้ง น่าเอามาเป็นตัวร่วม เอช โอ บี อาร์ ป่ะ บางคนบอก เอช บี อาร์ ไงมีด ไงครู <laughs> แทนตัวเองว่ามีดขออภัย บางคนบอกว่า เอช บี อาร์ ไงครู มันอยู่ฝั่งเดียวกันนักเรียน นะ มันอยู่ฝั่งเดียวกัน พอมันอยู่ฝั่งเดียวกันปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นสามไง มันก็จะไม่ได้ตัดกันถูกไหม นะคะ ตัด ตัวนี้ แต่ตัดได้ไหม มันยังไม่เท่ากันถูกไหม พอมันยังไม่ได้เท่ากัน อ่ะ ครูใส่อันนี้ไว้ก่อน ครูใส่อันนี้ไว้เป็นเบอร์สี่ พอมันยังไม่เท่ากันต้องทำให้มันเท่ากันก่อน ทำให้มันเท่ากันยังไง เอาสมการที่สามคูณด้วยเท่าไหร่ เพื่อให้ เอช โอ บี อาร์ มันกลายเป็นสอง ก็ต้องคูณสอง คูณสองปุ๊บ ตรงนี้หนึ่งกับสองเราทำเสร็จแล้วขอตัดทิ้งนะ จะได้ไม่งงนะ โอเค ต่อไปสมการที่สามคูณสอง ก็จะได้กลายเป็น สอง เอช โอ บี อาร์ บวก สอง เอช บี อาร์ สอง เอช ทู โอ แล้วก็ สอง โบรมีน ตัวนี้คือจากสมการที่สาม อ่ะ ดังนั้นตัดสมการที่สามทิ้ง อ่ะ ทีนี้ก็จะได้มาแล้วว่าตัวเนี้ยเป็นไง หน้าตาเหมือนกันตัดได้ยัง หน้าตาเหมือนกันตัดกันได้ละจ้ะ ก็จะตัดปุ๊บ ตัดปุ๊บ ไม่สนใจ ไม่สนใจว่าใครสมการไหนอยู่หน้า สมการไหนอยู่หลังนะ สมการไหนก็ได้ แต่แค่ต้องอยู่หน้าอันนึง อยู่หลังอันนึง แล้วมีจำนวนมวลเท่ากัน ตัดกันทิ้ง มีตัวไหนที่อยากตัดอีกไหม อยากตัดก็ตัดไม่ได้แล้ว บางคนบอก เอช บี อาร์ น่าตัดมากเลยครู มันอยู่ฝั่งเดียวกันลูก มันอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ มันอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วจะเป็นยังไง มันจะเป็นอย่างนี้ พอมันอยู่ฝั่งเดียวกันใช่ไหม เราก็จะเป็น สอง เอช บี อาร์ อันนี้เขียนรวมๆไปก่อนนะ บางคนคล่องอาจจะรวมไปเลยนะ บวก สอง เอช บี อาร์ นะคะ สองน้ำ บวก สอง โบรมีน นี่ไงมันอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วมันยังไง มันก็อย่างนี้ไงคะ มันก็จะรวมให้มันมากขึ้นไงคะ ดังนั้นสุดท้ายตรงนี้มันก็จะได้เป็น สี่ นะคะ แล้วก็บวกออกซิเจนที่เป็นแก๊ส นะคะ สองน้ำ นะคะ แล้วก็จะเป็นสอง โบรมีน นี่จบ รวมสมการก็จะได้มาประมาณนี้ โอเคไหม อันนี้คือเบสิกมากที่เป็นการดูสมการย่อยและการรวม การรวมสมการหลายๆขั้นตอนเข้าด้วยกันเป็นสมการหลักสมการใหญ่สมการเดียว พอได้ตรงนี้แล้วอ่ะ ไม่ว่าเขาจะให้ปริมาณสารตัวไหนมา ถามปริมาณสารตัวไหน นักเรียนจะทำได้ทุกกรณี ซึ่งจะอยู่ในตัวอย่างโจทย์ต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างโจทย์ต่อๆไปที่เป็น part คำนวณก็แยกเป็นอีกคลิปหนึ่งละกัน คลิปนี้ก็จะเป็นเน้นการดูสมการนะคะ ถ้าใครชอบถูกใจกดไลค์กดติดตาม แนะนำเพื่อนๆให้มาดูนะคะ แล้วก็ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ